ถางหญ้าหน้าบ้านทั้งหมด ลงผักสวนครัว
อ๋อได้แล้วใช่ไหม
แย่ว่ะ ชนะไป
ครับสวัสดีครับ สัญญาณชัดไหมครับ นะครับแจ้งผลการรับฟังด้วยนะครับ นะครับว่าสัญญาณสัญญาณอะไรชัดไหม นะครับ อืมชัดไหมครับ อืม
นะครับแจ้งผลการรับฟังด้วยนะครับ
อืม
นะครับว่าสัญญาณสัญญาณอะไรชัดไหม
ครับชัดไหมครับ เออ ชัดชัดไหมครับ ครับนะจากเชียงใหม่นะครับ
นะครับแจ้งผลการรับฟังด้วยนะครับ
เออ
ครับว่าสัญญาณสัญญาณอะไรชัดไหมครับชัดไหมครับ เออ
<coughs>
ชัดชัดไหมครับ
นะครับชัดนะครับ อืม นะครับตอนนี้นั่ง นั่งกินข้าวอยู่ที่กาแลที่เชียงใหม่นะครับ นะครับว่างๆก็เลยมานั่งไลฟ์สด นะครับก็เอ่อนะครับชัดเจนไหมครับ นะเกาหลีชัดนะครับนะโอเคถ้าชัดเราจะได้เริ่มกันเลย นะครับนะวันนี้มาเชียงใหม่นะฮะ นะครับมาบรรยายกฎหมายให้กับบริษัทการนิธิหรือการแอร์นะฮะ ก็คือเจ้าของ สายการบินนะครับคุณสมพงศ์ ก็เป็น เอฟ ซี ทนายคลายทุกข์ก็จะมาบรรยายเรื่องการทวงหนี้นะฮะ นะครับนะก็คุณสมพงศ์นี่เป็นเจ้าของบริษัททวงหนี้ที่ จะว่าใหญ่ที่สุดในประเทศไทยก็ได้นะเป็นผู้ยิ่งใหญ่ในวงการทวงหนี้ นะครับถ้าใคร อยู่ในวงการสถาบันการเงินทุกแบงก์ทุกไฟแนนซ์ก็ใช้บริการแก นะครับแกก็มาทำสายการบินการแอร์ นะครับนะแล้วก็มาซื้อโรงแรม นะครับจากเจ้าของบริษัททวงหนี้มาซื้อโรงแรมทารินนะฮะที่ถนนซุปเปอร์ไฮเวย์นะครับนะก็นะครับก็เป็นคนเก่งนะว่าเชิญผมมาบรรยายเกี่ยวกับเรื่องเทคนิคการทวงหนี้ นะครับ นะนะมาบรรยายเทคนิคการทวงหนี้และกฎหมายทวงหนี้เพราะการทวงหนี้เนี่ย จะมาเน้นเรื่องข่มขู่อะไรไม่ได้นะฮะต้องใช้พูดจาภาษาดอกไม้ นะครับนะอันนี้ก็เล่าให้ฟังว่าพรุ่งนี้ก็จะมีบรรยายทั้งวัน นะครับอันนี้มานั่งที่กาแลก็เจอ เอฟ ซี หลายท่านนะครับ นะครับเนี่ยก็นั่งอยู่ฝั่งตรงข้ามเนี่ยใกล้ๆกันที่ทักทายกันแล้ว นะครับก็มีท่านพลตรีติ๋งนะครับนายทหาร นะครับมีนักธุรกิจจากกรุงเทพก็มานั่งดื่มนั่งอะไรกันที่กาแลก็กราบขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามาทักทายกันนะฮะหลายท่านที่มาทักกันก็ขอบคุณ นะครับนะนะครับ วันนี้ไปคุยที่โรงแรมก็เจอผู้หลักผู้ใหญ่หลายคนผู้บัญชาการเรือนจำ นะครับผู้จัดการธนาคารออมสินแล้วก็หลายๆคนนะฮะนะครับก็ขอบพระคุณที่มาทักทายกัน นะครับ อาจารย์ครับภาพไม่เคลื่อนไหวตอนนี้เคลื่อนไหวหรือยังครับ น่าจะเคลื่อนไหวแล้วมั้งเคลื่อนไหวยังฮะนะครับ ใช้ได้นะฮะหน้าม้าขาประจำมาเลยนะครับจัดเลยครับอาจารย์ บริการทวงหนี้มีกระทืบแถมไหมครับอ๋อไม่มีครับเรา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 เลิกกระทืบแล้ว นะสมัยนี้ต้องทวงดีๆกระทืบไม่ได้ <laughs> แหมถามดีเหลือเกินนะ <laughs> อยากโดนกระทืบเปล่า <laughs> พูดเล่นพูดเล่นนะฮะ นะครับก็จากสวีเดนจากอะไรต่างๆนะครับอากาศหนาวไหมเชียงใหม่ก็ ก็ยังไม่ค่อยหนาวเท่าไหร่นะก็ประมาณ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดองศานะ นะครับ โอ้ไม่ได้ยินเสียงเลยครับ เหรอ
นะ
ได้ยินเสียงไหมฮะ
อยากโดนกระทืบอ่ะ พูดเล่นพูดเล่นนะ
นะครับ
นะครับก็จากสวีเดนจากอะไรต่างๆนะครับอากาศหนาวไหมเชียงใหม่ก็
นะ เออ ก็อันนะยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ดองศาอะไรต่างๆนะฮะก็ใช้ได้นะครับ นะครับนะก็ก็ดีกว่ากรุงเทพอ่ะอ๋อหน้าม้าจากอังกฤษมาแล้วอาจารย์ช่วยเอ่อหยีฮิ้วด้วยนะครับนะนะก็หยีฮิ้วนะครับหยีฮิ้วหยีฮิ้วดังไม่ได้เดี๋ยวโดนตีนเพราะมันร้านอาหารใหญ่ จะไปรบกวนประสาทคนอื่นครับนะครับ นะก็สวัสดีกันทุกคนนะครับเอาละครับเดี๋ยวเราเข้าเนื้อหาเลยนะครับ ก็ ผมก็มานั่งคุยเรื่องการเมืองนะครับการเลือกตั้งที่เชียงใหม่นายกอบจเนี่ย เขาเล่นกันหนักนะฮะ นะครับทักษิณก็บอกว่าแพ้ไม่ได้นะฮะ นะครับก็นะ นะครับถือหางให้กับสวก้อง อดีตสวก้อง นะครับเห็นก็บอกได้ข่าวเป็นทนายเก่านะฮะนะครับสวก้องนะฮะ นะครับก็เจอกับคุณบุญเลิศคุณบุญเลิศกับเพื่อไทยเก่าตอนนี้ก็กลายเป็น ยังไงไปนะฮะที่ ไม่ได้อยู่กับเพื่อไทยแล้วก็มามาชนกับเพื่อไทยเพื่อไทยก็ส่งสวก้อง นะครับก็ดูกันต่อไปนะครับว่าสองคนนี้ใครจะได้เป็นนายกองค์การบริหาร ส่วนจังหวัดเชียงใหม่ซึ่งมันเป็นฐานเพื่อไทย นะคือคืองานนี้เพื่อไทยเขาแพ้ไม่ได้ นะครับเป็นเรื่องสำคัญมากเลยเพราะฉะนั้นก็งานนี้การการหาเสียงที่เชียงใหม่ที่ผมมาเนี่ยก็ก็หนักเลยฮะ นะผมเห็นป้ายคุณบุญเลิศตะกี้ไปถ่ายรูปมาเขาบอกว่าอะไรเนี่ย ผมเนี่ย นะไปรณรงค์เกี่ยวกับเรื่องเอ่อประชามติรัฐธรรมนูญติดคุกไปหนึ่งเดือน นะแล้วก็โดนให้หยุดปฏิบัติหน้าที่ไปสองปี แล้วก็ไม่ได้ซัดซัดทอดใคร นะบุญเลิศบุญเลิศขึ้นป้ายหาเสียงทำนองว่าไม่ได้ซัดทอดใคร ก็เลยสงสัยว่า ที่ไม่ได้ซัดทอดใครนี่คือใครใครกันแน่ที่ไม่โดนซัดทอดแล้วก็บอกว่าหัวใจเต็มร้อยนะทำนองว่าไม่ได้ซัดทอดใคร นะครับเราก็ไม่รู้ว่าคำว่าไม่ได้ซัดทอดใครนี่หมายถึงใคร นะครับนี่ก็คือการหาเสียงในต่างจังหวัดเป็นอย่างนี้เขาไม่ได้พูดถึงเรื่องนโยบาย นะก็เน้นดราม่า นะก็เน้นดราม่าบอกว่าเนี่ยนะครับที่ผ่านมาตอนรณรงค์ประชามติเรื่องรัฐธรรมนูญติดคุกหนึ่งเดือน นะหยุดปฏิบัติหน้าที่สองปีไม่ได้ซัดทอดใครหัวใจเต็มร้อยก็แล้วแต่นะ นะครับ นะก็ก็ก็ว่ากันไปนะครับและระหว่างบุญเลิศกับ อดีตสวกองใครจะได้เป็นนายกอบจผมว่ามันเดิมพันสูง นะทักษิณก็แพ้ไม่ได้นะก็ดูกันต่อไป นะครับอาจารย์หัวเราะหน่อย นะ <laughs> หัวเราะเบาๆได้นะหัวเราะดังไม่ได้มันเป็นร้านอาหารใหญ่ นะครับนะก็สวัสดีหนาวไหมครับไม่ค่อยหนาวนะก็เย็นๆสบาย นะครับอาจารย์เที่ยวไหนครับแนะนำสถานที่อันนี้ก็คือกาแลครับก็อยู่บนดอยสุเทพมันอยู่ด้านล่างครับก็มีสองร้านอีกร้านหนึ่งก็คือ ผาลาดตะวันรอนก็ดังทั้งคู่ นะครับดังทั้งคู่ก็เลือกเอานะครับว่าจะ ใช้บริการร้านไหนก็ถือว่าเป็นบริการที่ดีนะครับตอนนี้คนดูเข้ามาทาง Facebook ก็ สองพัน กว่าใน YouTube ก็หกร้อยกว่าคนยังน้อยอยู่ไม่เป็นไร นะครับนะนะครับ อ้าวว่ากันไปนอกนั้นวันนี้ก็เป็นข่าวดีในแกนนำเอ่อเสื้อแดงนะครับก็ออกจากคุกมาแล้วนะณัฐวุฒิ นะได้รับการนะอภัยโทษนะการพักโทษ นะมีสมศักดิ์เทพสุทินรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมเซ็นให้ นะพักโทษเป็นกรณีพิเศษ นะนะเป็นกรณีพิเศษก็คือไม่ใช่กรณีปกติ เพราะฉะนั้นคนดังคนอะไรต่างๆที่อยู่ในคุกเนี่ยก็มีโอกาสที่จะออกจากคุกได้เร็วขึ้น นะครับนะ นะครับเต้นเนี่ยก็สองปีแปดเดือนก็ติดคุกน่าจะสักหกเดือนออกแล้ว นะเป็นกรณีพิเศษก็ออกจากคุกมาก็สมศักดิ์เซ็น ถ้าจะได้รับถ้าจะออกจากคุกเร็วหน่อยก็ต้องให้สมศักดิ์เซ็นเป็นกรณีพิเศษ แต่ถ้าบุคคลทั่วไปก็ปกติก็ช้าหน่อยก็เหมือนสรยุทธ์นี่ก็คงจะกรณีพิเศษ จำคุก เจ็ดแปด ปีก็ติดคุกไม่กี่ปีก็เดี๋ยวก็ออกแล้วปีหน้าประมาณมีนาก็น่าจะออก นะเป็นกรณีพิเศษ นะเป็นอำนาจรัฐมนตรีถ้าเซ็นก็ออกได้เลย นะครับออกมาก็ห้ามชุมนุมนะ นะครับเขาก็มีเงื่อนไขห้ามชุมนุมแล้วก็ใส่กำไลข้อเท้านะ ก็คือออกมาก็คงไม่สามารถจะเคลื่อนไหวทางการเมืองได้ก็พี่น้องก็ต้องเข้าใจนะ นะครับนะก็คงจะไม่สามารถจะไปเคลื่อนไหวการเมืองอะไรได้ นะครับก็เล่าให้ท่านฟังไว้ นะครับนะออกมาก็อยู่เงียบๆอาจารย์อย่าเมานะครับนะเดี๋ยวลงเขาไม่ได้โอ้ไม่ต้องห่วงครับ เอ่อเขามีเจ้าหน้าที่ของโรงแรมมาคอยขับให้ไม่ต้องห่วงนะฮะ รถเลิศอะไรของโรงแรมหมดมีดูแลอย่างดีเลยครับ นะมีคนดูแลมีมือปืนมีอะไรเรียบร้อย นะครับสบายใจได้ไม่ไม่ได้ขับเองครับผมไม่ได้ขับรถนะสบายใจนะครับนะพี่น้องเข้ามาแล้วก็ช่วยกันแชร์ อืม ก็มีข่าวข่าวเท็จข่าวปลอมเยอะบอกสมศักดิ์เจียมตายแล้วมั่งตกบันไดอะไรต่างๆนะนะครับไม่รู้ข่าวเท็จข่าวปลอมอะไรนะครับเดี๋ยวนี้ก็จะมีข่าวแบบนี้ นะข่าวสลิ่มข่าวเสื้อเหลืองข่าวอะไรเยอะแยะมากมายนะครับก็ว่ากันไปตามสะดวกตามสบาย นะครับ นะฮะนะ นะครับมีอะไรใครอยากรู้เรื่องอะไรก็ถามถามกันมา อืมนะครับ นะครับวันนี้ก็เห็นมีข่าวเรื่องอะไรเนี่ย นะเอ่อเที่ยวด้วยกันโกงโกงคนละครึ่งอะไรเนี่ยนะ ก็ดูกันต่อไปว่าจะทำยังไงกันนะครับไอ้เรื่องโกงคนละครึ่งเนี่ย นะดูที่ว่าจะดำเนินการยังไงได้ไหมนะ นะครับจับทุจริตคนละครึ่งมีอีกเจ็ดร้อยรายเข้าข่ายผิดตำรวจจับโกงคนละครึ่งรับซื้อสิทธิ์ไม่ขายสินค้ามีอีกเจ็ดร้อยรายเข้าข่ายผิด นะก็โกงคนละครึ่งนะ นะก็ก็ก็แนวคิดพลเอกประยุทธ์ไงบอกว่าคนละครึ่งเนี่ยผมคิดเอง เพราะฉะนั้นประยุทธ์คิดเองแล้วเนี่ยเวลามีมีเรื่องการทุจริตมาเนี่ยประยุทธ์ต้องรับผิดชอบไหมล่ะอืมต้องรับผิดชอบไหมนะ อืมนะครับเรื่องโกงคนละครึ่งเนี่ยข่าวสามนิ้วมีไหมก็มีนะครับข่าวสามนิ้ววันนี้ก็มีเด็กสิบหกถูกดำเนินคดีมาตราหนึ่งร้อยสิบสองพ่อแม่ก็ นะก็เสียใจนะฮะ ก็เสียใจ อืม นะครับก็ก็เสียใจที่ว่าลูกเขาอายุสิบหก มาโดนคดีมาตราหนึ่งร้อยสิบสอง นะครับนะเนื่องจากโดนคดีดูหมิ่นเลียนแบบเอ่อนะครับเรื่องอะไรเรียกอะไรล้อเลียนสถาบันเบื้องสูงนะฮะเนี่ยแต่งกายชุดไทยอะไรทำนองนั้น ก็ดูกันต่อไปว่าแนวการตัดสินของศาลเนี่ยจะไปทางไหนนะฮะเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับก็ก็สงสารเด็กนะฮะนะครับ นะเรื่องแฟชั่นอะไรต่ออะไรเนี่ยนะที่สีลมเนี่ยที่โดนไปหลายคน นะคุณทรายก็โดนไปด้วยคุณทราย ก็ไม่ได้ขึ้นเวทีแต่โดนข้อหาตัวการร่วม นะโดนตัวการร่วมนะ นะครับคุณทรายก็ นะให้สัมภาษณ์ว่าลูกเขามีพ่อมีแม่ยังต้องการการดูแลยังต้องพึ่งพากันเรามีแมวตัวเดียว พ่อแม่ก็ไม่อยู่แล้วแฟนก็เลิก ตัวคนเดียวเราเราจัดการง่ายกว่าเราโอเคจริงๆกับทางเลือกนี้นะ ก็พูดง่ายยอมเลือกเอ่อยอมยอมเลิกกับแฟนคุณทรายก็ถือว่าเด็ดมากรักม็อบ นะรักผู้ชุมนุมรักม็อบ มามากกว่าแฟนนะครับก็ยอมเลิกกับแฟนรักม็อบรักมวลชนไปแล้วนี่คุณทราย นะครับนะแม่ยกแห่งชาตินะก็ยอมวันหน้าต้องติดคุกติดตารางก็ นะครับมีภาระอย่างเดียวคือแมวตัวเดียว นะครับมีแมวอยู่ตัวเดียวนี่คำพูดของเธอฟังแล้วซึ้งมาก นะผมเองก็ให้กำลังใจนะ นะครับให้กำลังใจ ทุกคนครับ นะครับให้กำลังใจทุกคน ที่สู้ชีวิตนะ นะครับคุณทรายแกบอกแกยอมเลิกกับแฟน นะพูดง่ายๆก็ยอมเลิกกับผัวพูดง่ายๆนะ นะครับเพื่อชาวม็อบเนี่ยนะ แล้วก็แกไม่มีภาระตัวคนเดียวมีแมวอยู่ตัวเดียว เพราะฉะนั้นโดนมาตราร้อย สิบสองก็ไม่มีปัญหา นะครับจัดการง่าย นะเลือกแล้ว นะครับนะ นะครับนี่ก็โดนร้อยสิบสองเยอะมากนะครับ ก็อยากจะฝากตำรวจนะครับถ้าไหนมันไม่ชัดเจนอะไรเนี่ยก็อย่าไปดำเนินคดีร้อยสิบสองโทษมันเนี่ย นะครับสูงสุดเนี่ยเท่าไหร่ครับสิบ สิบห้าปีขั้นต่ำสามปีโทษหนัก นะครับก็ก็นะครับ หลายๆคนก็โดนนะแต่หลายๆคนก็พร้อมที่จะยอมรับ นะ พ่อแม่ของเด็กอายุสิบหกนั่นก็บอกว่าโอเคก็อย่าให้ใครโดนเหมือนลูกเขา นะครับนะสิบหกปีต้องเข้าสถานพินิจอะไรยังไงเนี่ยนะครับก็ว่ากันไป เออนะหลายๆคนก็ให้กำลังใจคุณทรายนะ อืม เออ อืมนะครับนี่อะไรเนี่ยบิ๊กบิ๊กบิ๊กตู่บอกแฉ ประชุมแก้รัฐธรรมนูญล่มเหตุอีกฝ่ายก้าวล่วงไม่เหมาะสมจึงให้หยุดไว้ก่อน นะครับนะนะ ใครเห็นต่างใครเห็นต่างก็จะไม่เหมาะสมไปหมดหรือเปล่าครับลุง นะฮะ อืม นะ มันอะไรแต่อะไรก็ก้าวล่วงไม่ได้กับทุกอย่างนะครับมันยังไงกันเนี่ย นะติดตามข่าวแล้วเนี่ย อืมนะบ้านเมืองมันจะสมานฉันท์ได้ไหมหรือว่าจะฉันอยู่คนเดียวคือฝ่ายรัฐบาลในฉันหมด ประชาชนจะเหลือแต่จานข้าวหรือเปล่าเนี่ย นะฉันกันหมดนะครับนะ บิ๊กตู่แจงต้องมีฝ่ายความมั่นคงนั่งคณะกรรมการสมานฉันท์ยันไม่คิดยื้อรัฐธรรมนูญแฉประชุมแก้รัฐธรรมนูญล่มเหตุอีกฝ่ายก้าวล่วงไม่เหมาะสมจึงให้หยุดไว้ก่อน อืม นะครับนะรัฐธรรมนูญมันเกี่ยวอะไรกับความมั่นคงนะผมว่านะแก้รัฐธรรมนูญก็ให้ประชาชนเขาแก้ไป ตั้งสสรมาสองร้อยคนประชาชนทั้งหมดเขาก็แก้รัฐธรรมนูญคงไม่มีเผด็จการนะครับ นะเพราะรัฐธรรมนูญใช้กับประชาชนทุกคน นะครับนะก็ฝากลุงตู่นะครับ นะใจกว้างๆหน่อยนะ นะเออนะคนเห็นต่างก็อย่าไปคิดว่าก้าวล่วงเลย นะอย่าไปก้าวล่วงนะ นะคนมันเท่ากันหรือว่าคนไม่เท่ากัน เออหรือคนไม่เท่าเทียมกันนะ อย่าใช้คำว่าก้าวล่วงเลยผมว่านะ นะครับเออคนไม่เห็นด้วยก็คือไม่เห็นด้วย อย่าไปใช้อย่าไปใช้คำว่าก้าวล่วงเลย นะครับ เออคนเห็นต่างไม่ใช่เรียกว่าก้าวล่วงนะ อืม อืม นะครับนะ เนี่ยหลายคนบอกให้ยกเลิกมาตราหนึ่งร้อยสิบสองบางคนบอกให้ลดโทษ นะครับนะก็แล้วแต่นะก็ว่ามาตราหนึ่งร้อยสิบสองเนี่ย มันมันก็ไม่ควรเอามาใช้นะฮะ ใช้กฎหมายคอมพิวเตอร์ก็ได้นะครับ นะกฎหมายคอมพิวเตอร์ก็นะ โทษจำคุกสูงสุดถึงห้าปี นะก็ใช้ได้เหมือนกันนะที่ผ่านมาคนหมิ่นสถาบันก็ใช้พรบคอมพิวเตอร์นะก็ได้เหมือนกัน นะได้เหมือนกันเพราะนั้นก็ไม่จำเป็นนะ อืม นะครับนะ นะครับก็ นะอืม อืมอย่าไปคิดถึงเรื่องก้าวล่วงก้าวล่วงเลย อืมนะตรวจโควิดต้องแหย่จมูกลึกวอนเข้าใจหมอพยาบาล อ๋อตรวจกันลึกนะ อืม นะอนุทินบอกอะไรครับข่าวดีวัคซีนโควิด ค่าทดลองในมนุษย์เข็มแรกหลังสงกรานต์อืมมาอีกแล้วครับเสี่ยหนูฮะ แรกๆก็บอกไข้หวัดธรรมดาต่อมาก็บอกว่าอะไรเนี่ย โควิดกระจอกงอกง่อยตอนนี้มันเริ่มเป็นกระจอกงอกง่อยแล้วไปทั่วแล้ว นะฮะ นะครับนี่การเลือกตั้ง นายกอบจทั่วประเทศนี่ก็เป็นไงอืม เปลี่ยนท้องถิ่น ไล่นายกวิสัยทัศน์วิสัยทัศน์ธนากร ธนาธรใช้งาน นะครับนี่ครับอันนี้ก็นี่ของธนาธรนี่ก็เดินสายกันทั่วเลย อืมนะครับ นะวันอาทิตย์ก็ออกมาเลือกนะฮะเลือกใครก็แล้วแต่นะครับเอาเลือกคนดี มาเฟียเจ้าของบ่อนเจ้าของธุรกิจสีเทาเราก็อย่าอย่าไปเลือกนะครับนะก็ฝากด้วยวันอาทิตย์ นะครับอืม พูดดีเข้าใจง่ายหนูติดตามลุงทนายตลอดครับกราบขอบพระคุณครับ นะมีคนบอกให้ให้ลุงตู่ลาออกแกคงไม่หลอกนะไม่มีแกคงไม่ออกอ่ะ อืมผมดูแล้วไม่ออกแกอยู่แกไปนู่นเนี่ย นะ นี่ก็นี่ก็เอ่อการหาเสียงก็หนักนะตอนนี้นะ นะก็เลือกคนดีๆเข้าไปแล้วกัน นะครับฝากนะเลือกเลือกเลือกคนดีๆเข้าไปนะฮะนายกอบจเอาคนใหม่ๆเข้าไปคนเก่าๆก็ถ้าเป็นมานานก็พอแล้วให้คนใหม่ๆเข้าบ้าง ครับผมก็คงไม่ได้บอกว่าคนนั้นคนนี้นะเห็นกกตบอกว่าเป็นประชาชนห้ามไปโพสต์เชียร์ผู้สมัครอืมมันจะเป็นอะไรก็เราชอบในกอแล้วก็เชียร์ในกอชอบในขอก็เชียร์ในขอ ผมก็บอกให้ทุกคนนะก็เลือกคนดีๆครับ เลือกคนดีๆอืม นะครับ นะเลือกคนดีๆเข้าไป คนเก่าๆนี่ก็ถ้าเป็นมานานเนี่ยพอแล้วครับ สองสามสมัยเนี่ยเยอะแล้วนะ นะอบจไม่ใช่ไม่ใช่มรดกของตระกูลคุณ นะครับนะไม่ใช่สมบัติไม่ใช่มรดกของตระกูลคุณเพราะนั้นเนี่ยใครเป็นมามากๆแล้วนานแล้วนี่ก็เปลี่ยนคนอื่นเขาบ้าง นะแล้วคนเก่าๆเนี่ย นะประชาชนเขาบอกว่าโกงจนชำนาญแล้วโกงจนรวยแล้วเปลี่ยนคนอื่นเขาบ้างคนใหม่ๆยังโกงไม่เป็นเข้าไปเนี่ยยัง งบประมาณก็ยังพอเหลืออยู่บ้าง นะถ้าคนเก่าๆนี่มันก็แบบโอ้โหเต็มที่เลย บอกปฏิรูปตำรวจมันตำรวจปฏิรูปไม่ได้หรอกครับผลประโยชน์มันเยอะ นะข่าวลือเรื่องการซื้อขายตำแหน่งก็ยังมีอยู่แต่มันหาหลักฐานไม่ได้เพราะฉะนั้นการปฏิรูปตำรวจเยอะวันนี้ผมก็ได้มีโอกาสคุยกับหลายๆท่านบอกจะไปรูปปฏิรูปยังไงตำรวจมันปฏิรูปยาก นะครับ หัวเราะหน่อยครับอาจารย์หัวเราะเบาๆได้ <laughs> หัวเราะแรงไม่ได้นะ เออนะครับอืมนะโควิดกับลุงใครกระจอกกว่ากันโอ้ยไม่รู้ไม่กล้าพูดนะอืมตามสบายนะครับ เออถึงเวลาเปลี่ยนนะครับอืมนะครับ อืม นะครับเออ นะครับนี่ตอนนี้ก็แจ้งความกันไปแจ้งความกันมานะระหว่างพวกกลุ่มสามนิ้วกับกลุ่มพวกเสือเสื้อเหลืองอะไรเนี่ย นะก็แจ้งไปแจ้งมาตำรวจก็วันๆไม่ทำอะไรครับ นะเอาเวลามาจับก็เรื่องม็อบจับแกนนำม็อบ ผมอยากให้เอาว่าเอาเวลาไปจับพวกโจรผู้ร้ายอะไรมากกว่านะจริงไหมครับพี่น้อง อืม นะครับอืม นะครับอาจารย์หัวเราะหน่อย <laughs> หัวเราะดังไม่ได้อยู่ในร้านอาหารดัง นะเดี๋ยวจะโดนส้นตีนไม่ใช่อะไรอืม นะครับนะวันอาทิตย์นี้ก็พยายามเปลี่ยนนะ เก่าๆก็อย่าไปเอาเลือกของใหม่นะเอาใครก็ได้ใหม่ๆอะไรเอ่อนะครับอืมนะครับ อืม เออนะครับ เออนะครับสถานการณ์บ้านเมืองวันนี้เป็นยังไงบ้างนะครับอืมนะครับเอาหลิวนะพิสิทธิ์เอ่อนะครับ นะครับอืมนักข่าวนะฮะนะครับก็สวัสดีหลิวนะครับเอ่อน้องนักข่าว อืม นายกจุดจุดจุดไม่กล้าอ่านนะอืมนะครับอืม อ่ะว่ากันมาใครมีอะไรอยากถามอะไรยังไงก็ว่ามา อืม อืมอยากถามอะไรก็แสดงกันความเห็นกันมานะครับ อืม อืมอากาศเย็นสบาย กลับกลับเลยฮะ
ปลาครับจะไป
โอ้เลยสูบบุหรี่โอ้ตามสบายเลย
ไม่สูบเลย
ไม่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 ทักทายเลยทักทายเลย
แฟนคลับครับแฟน
เป็นกลับไปกัน นะฮะคนข้างหลังตะกี้นี่พลตรีนะฮะ นายพลนะครับตะกี้นะครับไม่ใช่ธรรมดานะอืม นะครับแฟนคลับระดับนายพลเลยนะอืม อืมนะก็การหาเสียงก็ยังโค้งสุดท้ายกันอยู่นะ ทั้งแจกทั้งแถมอ่ะนะเห็นได้ข่าวนะ อืมอืม นะครับนี่นะครับอืมอืมก็สถานการณ์ก็ยังไม่มีอะไรนะครับ โคราชยกเลิกการจัดงานเขาดาวสิ้นปีนะโคราชยกเลิกนะอืมก็แล้วแต่จะเอาไงก็ตามสบายนะ คุณมีอำนาจคุณจะทำไงก็ได้ว่ากันไป ตู้ม้าหาย เอ่ออ๋อเรื่องพูดเรื่องอะไรนะครับเรื่องอะไรเนี่ยไปดวงจันทร์เนี่ยถนนลูกรังให้หมดก่อนนะ โควิดถึงสมุทรสาครแล้วนะครับนะ นะครับอืม นะโควิดถึงสมุทรสาครแล้วนะครับก็ไม่เป็นไรก็สู้ๆกันต่อไปก็ระมัดระวังไปไหนมาไหนก็ใส่ใส่แมสหน่อยเห็นบอกว่าเจ๊ที่สมุทรสาครไม่ค่อยชอบใส่แมสเห็นตามข่าวนะ อืมจานเมายังยังครับยังไม่ได้กินเลยนี่รอกินอยู่เดี๋ยวจัดรายการเสร็จก็จะกินแล้ว นะครับอืม อืมรับเงินหมากาเบอร์คนเออดีนะใครแจกก็รับมาแต่อย่าไปเลือกมันนะวันอาทิตย์นี้ นะครับนายพลมาทำอะไรอ๋อนายพลมากินข้าวครับนะ เอฟ ซี เรานะพลตรีนะ พลตรีตึงนะ เอ่อทำงานอยู่ต่างจังหวัดไปเลือกที่ไหนก็ต้องกลับบ้านครับเลือกที่อื่นไม่ได้นะเท่าที่ทราบนะ แฟนพันธุ์แท้แชร์หกสิบสี่กลุ่มแล้วคุณมนทการโอ้ขอบคุณมากขอบคุณมาก นะขอบคุณมากเลยแชร์ไปเยอะเลยนะหกสิบสี่กลุ่ม แชร์แล้วมนทิพย์อาจารย์เก็บบัตรประชาชนไปแล้วเอาไปทำอะไรอ๋อเก็บบัตรไปแล้วเขาก็ต้องบังคับไปเลือกตั้งเนี่ยจะไปเลือกเบอร์อื่นไม่ได้นะ นะครับนี่ก็เป็นวิธีการ สกปรกอืม อืม นะครับนะ อืม ไม่ไปใช้สิทธิ์ผิดกฎหมายไม่ผิดกฎหมายครับแล้วแต่เราเราอยากไปก็ไปไม่ไปก็เรื่องของเรา อืมนะครับ อืม เอ่อ อืมนะครับ อาจารย์ใส่ชุดไทยผิดไหมไม่ผิดหรอกครับ นะลำพังการใส่ชุดไทยไม่ผิดแต่ว่าที่เขาแจ้งความเท่าที่ผมถามจากตำรวจมันจะมีพฤติการประกอบมีอะไรต่ออะไร ประกอบอย่างอื่นนะฮะเช่นมีคำว่าทรงพระเจริญมีการยื่นเท้าไปให้กราบมีการกระทำเลียนแบบอะไรต่างๆนะครับลำพังใส่ชุดไทยไม่ผิดนะฮะ นะครับไม่มีกฎหมายห้ามนะ ฝากไปถึงคุณธนาธรช่วยแจ้งความมาตราหนึ่งร้อยสิบหกไอ้พวกก่อกวนและด่าทอด้วยนะครับนะครับจริงๆแล้วพวกนั้นมีความผิดแต่ไม่เข้าใจว่าทำไมตำรวจไม่จับไม่รู้ นะหลักฐานก็ชัดเจนอะไรต่างๆแต่ผมก็ไม่เข้าใจนะพวกนั้นมันใส่เสื้อเหลืองทำไมมันตำรวจยังไม่จับเพราะอะไรยังไง นะหรือเพราะมันใส่เสื้อเหลืองหรืออะไรยังไงอันนี้ผมก็ไม่ทราบเหมือนกัน อืม อืม แสดงความคิดเห็นก็โดนฟ้องอืมนะครับเออ เล่าเรื่อง ดีแท็ก หน่อย ดีแท็ก ก็ไม่มีอะไรนะครับนะเขาก็ยอมชดเชยนะครับนะนะครับเกี่ยวกับเรื่อง ไอ้ลงทะเบียนคนละครึ่งอะไรต่างๆแล้วมัน มันมันระบบล่มเขาก็ยินดีชดเชยนะ นะครับนะครับเขาก็ชดเชยแต่บางคนบอกจะเอาเงินสดอะไรต่างๆเนี่ยนะก็ว่ากันไปตามสะดวกสบายนะครับแล้วแต่ นะผมก็ไม่ได้ติดตามมากเลยเห็นดูก็มีอยู่แค่นั้น อืม นะครับ นะฮะ นะครับนี่คนดูของเราก็ยัง หนาแน่นเหมือนเดิมนะครับนะสบายๆวันนี้มาพักผ่อนก็ไม่มีอะไร อ๋อ เอฟ ซี เชียงรายอืม อืม นะครับอืม นะครับมีอะไรอยากถามอยากอะไรก็เรียนเรียนเชิญนะฮะอืมจะดูนะครับว่ามีอะไรบ้างวันนี้ Twitter มีอะไรบ้างนะฮะ อืม นะครับนี่ก็มีแต่ข่าวยกเลิกปีใหม่ยกเลิกปีใหม่อืมยกเลิกเขาดาวยกเลิกเขาดาวนะครับ นะไหนบอกส่งเสริมการท่องเที่ยวเอายังไงแน่จะเอาเงินจะเอาโควิด เอายังไงแน่ครับ เออนะ แล้วก็เจหกสิบเจ็ดติดโควิดสมุทรสาคร นะครับเนี่ยหลักๆก็จะมีวันนี้ก็ไม่ค่อยมีข่าวสารอะไรที่น่าสนใจนะครับ นะครับหนาวแล้วครับหนาวแล้วครับนะนะยอดดอยยอดภู นะอุณหภูมิลดลงอีก หนึ่งถึงสอง องศา อืมก็ก็ไม่ค่อยมีอะไรนะครับวันนี้นะดูข่าวข่าวสารแล้ว อืมนะครับ หญิงถือป้ายถูกครูอนาจารชี้อยากได้กำลังใจ หลังเตรียมกลับโรงเรียนฟังผลสอบสวนพรุ่งนี้อืมก็ว่ากันไป อืม นะครับวันนี้ก็ยังไม่มีอะไรก็มีข่าวน้องทรายโชว์รอยสักใหม่ ลุงปนัสยาคอมเมนต์ชมน่ารักอ่านะตอนนี้ก็ยังไม่ค่อยมีอะไรนะครับ อืม นะครับเอ่อ นะครับก็ไม่ค่อยจะมีอะไรข่าวสารวันนี้นะเรียบๆสบายๆนะครับพี่น้องครับ เอ่อมาคงประธานาธิบดีฝรั่งเศสติดโควิด ยังไม่รู้เลยไปติดใครมาเออนี่ขนาดประธานาธิบดียังไม่รู้เลยครับ นะไปติดใครมานะครับเออนะครับมีอะไรเด่นๆมั่งใน นะครับนะก็ก็ไม่ค่อยมีอะไรนะข่าวสารวันนี้เงียบๆอืม อืม อืม ลงทะเบียนคนละครึ่งไม่สำเร็จโทรถามเจ้าหน้าที่แล้วบอกกรอกข้อมูลผิด รอรอบเก็บตกมาว่ากันไป นะครับดูกันต่อไปนะสถานการณ์มันเป็นยังไงบ้างตอนนี้นะ อืม อืม นะครับ อืมมีอะไรบ้างวันนี้เงียบๆเลย มันไม่ค่อยจะมีอะไรข่าวสารนะวันนี้นะเงียบมากเลย อืม นะ อืม มีอะไรที่ เออ อืม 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 อืม
ทำงานกันหมดแล้วดูแล
อืม ไม่มีอะไรนะวันนี้นะอืมณัฐวุฒิก็ออกจากคุกแล้วอะไรต่างนะดูแล้วก็ไม่ค่อยมีอะไร อืม นะมีสบายๆนะครับ นะอืม ณัฐวุฒิออกจากคุกแต่ห้ามพูดการเมืองหนึ่งปีอ๋อคือออกมาแล้วก็หุบปากมีปากก็เหมือนมีตูดว่างั้นเนี่ย อืมยางพาราไร่ละร้อยกว่าอ๋อยางพญาก็แย่ นะครับ สวัสดีครับอาจารย์จากสมุทรสาคร นะครับเอ่อสวัสดีครับเนี่ยก็ เอฟ ซี เราก็ทักทายกันนะ อืม อยากทดลองฉีดวัคซีน นะโควิด นะให้ทดลองกับลุงได้ไหมนะนะครับ ชูสามนิ้วผิดกฎหมายไหมครับไม่ไม่ไม่ผิดครับ อืมอืม อาจารย์ใส่เสื้อเหลืองจัดรายการเลยอืมอย่างน้อยก็ไม่โดนจับเออดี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  อืม อืมนะครับสัญญาณชัดมากขอบคุณมากครับนะนะคงไม่ค่อยจะมีอะไรวันนี้นะฮะคนดูของเราก็ยังเยอะอยู่เดี๋ยวเอาสั้นๆเดี๋ยวกินข้าวก่อนนะวันนี้แค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับลาก่อน อืม